สวัสดียามเช้าในเยอรมันจ้า อากาศดีสุดๆ ฝนตก ฝนหิมะ สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ pimพาเพลิน in เยอรมัน ในคลิปนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง เรียนรู้ก่อนมาเยอรมัน แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ของพี่ว่าทำไมถึงมาอยู่ในเยอรมันได้ถึง 17 ปี พี่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่น้องๆทั้งหลายที่กำลังจะมาและผู้ที่มาใหม่ๆ ไหนที่เราจะเรียนรู้ รู้เขารู้เรา จะดีกับอนาคตของเรา และพี่ก็หวังว่าในอนาคตข้างหน้าอาจจะมีน้องๆ มาเป็นสะใภ้เยอรมันเพิ่มเติมอีกนะจ๊ะ ในสิ่งที่น้องๆหลายคนจะเจอ และอาจจะประสบปัญหาในภายภาคหน้า ถ้าเราเรียนรู้และเตรียมตัวไว้ก่อน เราจะรู้วิธีแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีเนาะ แล้วก็จะเป็นการคุยเรื่องทั่วๆไปนะจ๊ะ การที่เราจะมาอยู่เยอรมัน เมื่อเราติดต่อแฟนทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าคู่เรายังไม่ได้เจอตัวตน นี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่หนึ่งที่ว่าเขาดีหรือนิสัยเป็นอย่างไร เมื่ออยู่กันไปแล้วจะมีปัญหาไหม ซึ่งแน่นอนทุกคู่ต้องมีปัญหา แต่เราจะเรียนรู้วิธีแก้และให้อยู่กับมันอย่างไง ให้มันได้อย่างไรในชีวิตของเราที่จะต้องมาเผชิญโลกใหม่ในเยอรมัน เพราะว่าผู้ชายในเยอรมัน เขาจะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากผู้หญิงไทยหรือคนไทย โดยสิ้นเชิงบ้านเราจะเป็นแบบ Family แต่ที่นี่เขาจะอยู่แบบตัวใครตัวมันค่ะ เพราะว่าหนึ่ง เมื่อลูกอายุ 18 ลูกเขาจะแยกตัวจากพ่อแม่แล้วพ่อแม่ก็จะให้ลูกบางบ้านนะคะก็จะให้ลูกแยกไป ใช้ชีวิตของตัวเองเพราะเขาถือว่าเขาส่งเรียนให้กินมาเยอะแล้ว 18 นี่ก็ต้องเริ่มรับผิดชอบตัวเองได้แล้ว นะคะ ซึ่งผิดกับคนไทยคนไทย จะ แม้ลูกจะ 30-40 พ่อแม่ก็ยังมองว่า ลูกยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่ ทุกๆครั้ง ในหัวอกคนเป็นแม่นะคะ แต่คนเยอรมันไม่ใช่ค่ะเขาจะ โอเคเธอโตแล้วเธอออกไปหาลูกยังไม่ได้ทำงานพ่อแม่ก็จะช่วยค่าห้อง ค่ากินอยู่ครึ่งหนึ่งคือครึ่งหนึ่งนะคะ ไม่ได้ว่าให้เต็ม แล้วอีกครึ่งหนึ่งลูกต้องไปหากินเอาเองคือต้องทำงาน ทำงานอะไรก็ได้เรียนไปทำงานไปด้วย นั่นคือเด็ก และสังคมของยุโรปทั่วๆไป หรือว่าอาจจะ แค่ในเยอรมันอันนี้พี่ก็ไม่รู้เพราะว่า ในเยอรมันเป็นอย่างนี้ แล้ว วัฒนธรรมเขา เรามาใหม่ๆมันก็จะต้องมีการปรับตัวเข้าหากันอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่า มีการงอนกันขึ้น ซึ่งพี่ก็เคยเป็น และทุกๆคนที่มาใหม่ๆก็จะเป็น คือหนึ่งสังคมบ้านเรามีคนมากหน้าหลายตาเยอะ เช้าขึ้นมาก็คุยสวัสดี ทักทายกันแต่ที่นี่เขาจะอยู่แบบ เงียบๆสิทธิส่วนบุคคล เจอกันฮัลโหลกันโอเคแล้วก็จบ หรือว่าจะคุยกันบ้างนิดหน่อยแต่เขาจะไม่มีมา วอแวตอแยกันทั้งวันนะคะ แล้วก็เที่ยงช่วงเที่ยงต้องหยุด ถึงบ่ายสองเพราะว่าคนแก่จะพักผ่อน <laughs> ที่นี่ก็มีอย่างนี้นะคะไม่ใช่อย่างบ้านเราอยากใครอยากทำอะไรก็ทำบ้านเรา นั่นแหละเสรีประชาธิปไตยแท้จริงบ้านเรา แต่ที่นี่ไม่ใช่นะอย่าคิดว่า ประเทศเมืองนอกมีเสรีตลอดไม่ใช่นะคะ เรามาเยี่ยมเยียนเขาก่อน3 เดือน มาดูแลศึกษาจิตใจซึ่งกันและกันว่าเมื่ออยู่กันแล้วนิสัยจะเป็นยังไง ได้เราก็จะได้มีเวลาศึกษากันเพราะว่าส่วนมากที่มาออกข่าวกันเยอะ และก็มาแล้ว อยู่เมืองไทยผู้ชายเปย์มากพอมาอยู่ที่นี่ ใช้มากก็ไม่ได้ กินมากก็บ่น จุกจิกจู้จี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่นี่เขาทำงานเขารู้มันก็ต้องมาเรียนรู้กันจิปาถะเนาะ มาเรียนรู้อยู่ด้วยกัน3 เดือนจนกระทั่งกลับมา3 เดือนแรก หงุดหงิด เงียบเหงา แล้วก็ไม่อยากอยู่เพราะว่า มันอยู่เหงาไม่มีเพื่อนคุยเพราะช่วงนั้นคนไทยยังไม่เยอะ ซึ่งผิดกับเดี๋ยวนี้คนไทยเยอะแล้วก็โลกโซเชียลเยอะมันก็เลยไม่เหงาเนาะ ทีนี้ เรียนรู้กันเรียบร้อยแล้วก็ถ้าคนไหนจะบินมาก็ต้องเตรียมหยูกยามาด้วยนะคะ และก็ ข้อควรระวังคือที่นี่มีข่าวกันบ่อย มาอยู่ 1พาสปอร์ตต้องให้ติดตัวเราหรือไม่ก็ถ่ายเอกสารติดตัวเราไว้ เพราะว่าบางคู่มาในการสื่อสารกันไม่เข้าใจกันนั่นแหละ และหลาย แล้วก็ ที่ออกข่าวใหญ่เลยก็คือ 1เอาไปขังในตู้คอนเทนเนอร์ถึงเวลาจะให้ไปขายตัว ก็ไขกุญแจเอาเราออกมา ก็หลายคนนะคะไม่ใช่น้อยๆทำอย่างไรเราจะ ทำให้มันกลายเป็น สิ่งที่ไม่น่าเบื่อสิ่งที่เราก็คิดซะว่าเรามาผจญภัย ในโลกกว้างใช่ไหม มันก็จะได้คลายความเครียด ไม่ซีเรียสไม่อยากจะกลับบ้านเพราะว่าหลายคนมาผู้หญิงไทย ที่มาอยู่ที่นี่แต่งงานมาแล้วกินนะคะ ขอบอก ทุกคนต้องมาทำงานถึงสามีจะรวยคุณก็อยู่ไม่ได้ถ้าคุณไม่ทำงานเพราะว่า มันเงียบเหงามันไม่ได้มีห้างมีสวนสนุกให้เที่ยวเหมือนบ้านเราเขาไม่ได้มาเปิด24ชั่วโมงเดือนกว่าแล้วค่ะร้านอาหารปิดหมดแต่ถ้าโทรสั่งออนไลน์ได้อยู่ นี่แหละค่ะ อาหารการกินช่วงโควิดมันจะยาก ทางที่ดีมาม่าเตรียมมาเลยค่ะ <laughs> ของกินง่ายๆของเราหิวแล้วมาม่าใส่น้ำต้มปุ๊บได้กินแล้วค่ะ เวลาฟัง พี่คุยก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะว่าอะไรมันเล่าอะไรน่าเบื่อมันมีแฝงสาระเป็นเรื่องจริงว่าชีวิตเราจะต้องมาเจอกับอะไร เราเตรียมตัวมาแล้ว เราก็จะรู้อ้อ พี่เขาพูดถูก นี่มันมีจริงๆและเราก็ต้องเจอมันจริงๆ ก็อยากจะฝากให้น้องๆหลายๆคนที่กำลังจะมาเพราะว่าคนไทยที่นี่จะรู้ๆกันอยู่และช่วงนี้ก็กลับไปกันก็เยอะค่ะ เราก็อยากกลับแต่มนุษย์สองครอบ สำหรับพี่ยากค่ะ เพราะว่าลูกชายยังเรียนอยู่ ก็ต้องอยู่บ้านกับเขาเพราะเขาเรียนอยู่ที่บ้านโรงเรียนปิดยังไม่เปิด เมื่อก่อนก็ทำงานหนักมากกว่าชีวิตจะมาถึงวันนี้ แต่พี่ก็ภูมิใจว่า พี่ทำมาด้วยความขยันหมั่นเพียร เพราะว่าเมื่อเครียดมากก็คือช่วงที่ปลูกบ้านนั่นแหละค่ะ ที่ พี่ปลูกบ้านเอง เพื่อให้แม่ให้ลูกได้อยู่ แล้วก็เพื่อตัวเองเมื่อเราแก่ตัว อย่างน้อยเราก็มีบ้านอยู่เมืองไทยแล้ว ซึ่งสามีที่นี่ทีแรกเขาก็ไม่เข้าใจ เขาว่าทำไมต้องไปปลูกอยู่นู่น พี่ก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่าไทยดีกว่า ถ้าที่นี่มีสงครามสู้รบกัน เราก็ย้ายไปอยู่นู่น <laughs> เห็นไหม ไอเดียผู้หญิง มารยาผู้หญิงมันมีหมดละค่ะ <laughs> อะไรประเลาะได้เราก็ได้โอกาสสวมรอย แล้ว ก่อนที่จะมาทำบ้านนี้พี่ก็เหนื่อยเหนื่อยมากเลยที่จะพยายามเก็บเงินให้ได้ ปีหนึ่งเก็บได้200,000แต่พอกลับเมืองไทยมันก็กินก็ใช้หมดเนาะ และยิ่งตอนนี้ทำบ้านแล้วมันก็ เริ่มผ่อนคลายมากค่ะ ไม่สบายเขาก็ยังต้องไปทำงาน เพราะค่าครองชีพค่าใช้จ่ายที่นี่ มันเยอะ แล้วยิ่งมีเราเพิ่มขึ้นมา เขาก็จะต้องยิ่งทำงานหนักขึ้น ว่าเพราะฉะนั้นเราก็อย่าได้คิดว่าถึงแฟนจะรวยแล้วเขาจะส่งไม่ใช่นะคะ บางคนเขารวยเขาก็เพราะว่าเขารู้จักเก็บออม รู้จักใช้ ว่าสิ่งไหนควรไม่ควร เมื่อเรามาอยู่กับเขา เราก็ต้องช่วยกันค่ะ และเมื่อเราหาเงินได้ เราก็ถือซะว่าบ้านไม่ต้องเช่าข้าวกับข้าวเราก็ไม่ต้องออก สามีมีให้ เราก็ไปทำงานบ้าง ช่วงสามีไม่อยู่ ไปทำงานเช้าเราก็ไปทำงานบ้าง วันหนึ่ง2-3 ชั่วโมง ก็ได้แล้ว เดือนหนึ่งก็10,000-20,000เมืองไทยพี่ทำงานหนักนะ หนักมากกว่าที่นี่ ที่นี่พี่ยังทำงาน วันหนึ่ง3 ชั่วโมง อาทิตย์ละ2 ครั้งพี่ก็โอเคยังอยู่ได้ แต่ถ้าอยู่เมืองไทยพี่ทำงานบ้านเราอะค่าแรงอะวันตอนนั้นพี่ทำงานไม่บ้านฝรั่งอะ เงินเดือน300ต่อวัน แต่ว่าทำงาน ครึ่งวันไม่เต็มวันค่ะ เพราะว่าจะมีมาดามให้ทำกับข้าวไว้ให้เขาจะเลี้ยงแขก เราก็ไปซื้อมาทำไว้ให้เขางบเท่าไหร่บอกเขา ซึ่งทำเสร็จเราก็กลับช่วงงานบ้านนายฝรั่งกลับไปที่ครึ่งวันทำอะไรรู้ไหมคะ หาเสื้อผ้ามือสองไปขายค่ะ ตลาดนัดใกล้บ้านมีซาเล้งของพ่อคันเดียวพ่อเป็นยามด้วยรับซื้อคนรวยอะว่างั้นเถอะเขาก็จะรู้จัก พ่อกับแม่มานานเพราะว่าเรา เข้ากรุงเทพ ตอนพี่อายุได้ประมาณของบ้านเขารู้จักกันทั้งพ่อทั้งแม่แม่ก็จะขายข้าวแกงแรกๆไปทำงานแม่บ้านแล้วก็ต่อมาก็ขายข้าวแกงพ่อก็เป็นยาม พี่ก็ไปช่วยแม่ขายของแล้วก็ทำงานก่อสร้างค่ะ ออกป.4 ครูถามเด็กหญิงพิมพ์ไปทำอะไรคะ อ๋อ หนูอยากไปทำงานก่อสร้างค่ะ เพราะว่า ช่วงนั้น พ่อ โดนรถชนขาหักลูกแม่มีลูกตั้ง5 คนเนาะพ่อกับแม่มีลูก5 คนแม่ค้าขายคนเดียวก็ไม่ไหว พี่กับพี่ชายคนโตกำลังเรียนป.4 คือเราพี่ชายเกินเกณฑ์ไป2 หรือ 3 ปีพี่ก็เกินเกณฑ์ไป2 ปี แล้วก็เลยมาเรียนพร้อมกัน แล้วก็ออกพร้อมกันเพราะว่า ก็คุยกันว่าไปช่วยแม่ทำมาหากินดีกว่าเนาะ พ่อก็ขาหักสงสารแม่แม่คนเดียว แม่เก็บผลไม้มาขายไปเก็บที่สวนแล้วก็ชั่งกิโลเอามาขายมั่ง ผัด ทำลูกชิ้นทอดมั่งก็เปลี่ยนไปเรื่อยการขายเพื่อลูกค้าจะได้ไม่เบื่อแล้วก็ขายสาคูมั่งสารพัดละค่ะ ก็ช่วยแม่ไปพ่อก็ ขาหักก็หมดแบงค์เลยล่ะที่เขาเก็บสะสมกันมาทั้งพ่อทั้งแม่ มันก็ชีวิตเราก็ลำบากมาแต่นั่นแหละค่ะทั้งก่อสร้างทั้ง ไปทำรุ่นมันเนาะพี่ก็จะคุยสาระเกี่ยวกับเยอรมันมั่งพาทัวร์เยอรมันมั่งแล้วก็ ฟัง ประสบการณ์ชีวิตของพี่ที่ผ่านมาด้วย ว่าทำไมพี่ถึงพูดว่าอดทนอดทนเพราะว่า ขนาดพี่ทนลำบากมาเยอะในเมืองไทยพอมาอยู่ที่นี่ยังต้องพูดว่าต้องใช้ความอดทนมาก จริงๆเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่บ้านเมืองของบ้านเรามันต่างวัฒนธรรมกัน มาอยู่ก็น้ำตาตกหลายครั้งจะกลับบ้านหลายครั้งแต่เมื่อเราคิดถึงว่า คนที่อยู่ทางเมืองไทย พ่อแม่เราแก่เฒ่า เขายังรอเราอยู่เขาก็อยากอยู่ได้แต่ว่าเราอยากให้เขาสบายในเมื่อบ้านปลายของเขา ในชีวิตของพี่เคย มีข้าวเย็นอยู่หม้อมีปลาทูแม่กับพ่อซื้อปลาทูมาคลุกข้าว ให้ลูกกินกับน้ำปลาหมดแล้ว พอลูกกินหมดแล้วพ่อแม่ถึงจะกินนะคะ นั่นคือสิ่งที่พี่เห็นมาตั้งแต่เล็ก แล้วหลายครั้ง เพราะว่าบางที ไปต่างจังหวัดโรงเรียนปิดเทอมพ่อแม่ก็ต้องเอาพวกเราเป็นลูกไปด้วย แล้วก็ไป มันก็ตกระกำลำบากนะคะบางทีรถติดหล่มมั่ง ไม่มีข้าวกินก็ต้องพากันเดินออกมากว่าจะเจอตลาดเจอซื้อแตงโมให้กิน นั่นก็คือชีวิตที่เราประสบกันมาตลอดก็เลย ได้ทุกอย่างเพื่อให้เราได้มีกิน แล้วเราล่ะ เราโตมาแล้วเมื่อเราอยู่กินสบาย มีอยู่มีกิน เรามาถึงนี่ได้ เราก็ต้องให้ก็ภูมิใจแล้วว่าเรามี ให้พ่อให้แม่อยู่สบาย ไม่ร่ำไม่รวย แต่เขาก็ไม่ลำบาก มีห้องให้เขาอยู่ เป็นหลักเป็นแหล่ง เนาะ อยู่อย่างสวยหรู <laughs> เขาก็โอเค เพราะว่าเราก็ไม่ได้ร่ำรวย แต่เราทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าชีวิตเราประสบความสำเร็จได้เยอะแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มาเจอช่วงโควิด บ้านก็ยังไปไม่ถึงไหน ก็เสร็จประมาณ 80% ก็ยังเหลืออีกประมาณ 20% กว่าๆเนาะ ที่ยังไม่เสร็จแต่เราก็จะ ในช่วงโควิดนี้ ไม่ว่าที่นี่หรือที่ไทยเนาะ สู้ๆกันไป โอกาสดีๆมันจะต้องมีมาหาเราอีก การงานมันก็จะต้องมาอีก เพราะว่าช่วงนี้โควิดเงิน ก็จะได้เฉพาะเงินเดือน ประจำ มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็พออยู่ได้ แล้วก็เมื่อก่อนทำงานพิเศษเยอะ ช่วงนี้งานพิเศษเขาปิดร้านก็ทำไม่ได้ ก็เลยต้องรอนั่นแหละค่ะ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่น้องๆหลายๆคนที่กำลังจะมาอยู่ เยอรมันนะคะ จะได้รู้ว่าข้อควรระวังของผู้ชายเยอรมันมีอะไรบ้าง แล้วก็ จะได้รู้ว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า บางทีถ้าอากาศดีพี่จะพาออกไปเดินข้างนอกไปถ่ายดูบรรยากาศ ของเยอรมันให้ดูอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปดูอีกป่าหนึ่ง ที่เยอรมัน จะพาชมสวนชมโลกของเยอรมันกับเราไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งติ้งติ้ง บ๊ายบายจ้า